ไม่หมดไม่ เล่นแล้วกัน ไม่เอาแล้วอันตีละไม่เอาแล้วอันตีไม่เอาแล้วอันตี ไม่เอาแล้วอันตี กดโล่ดิกดโล่ดิ อย่าแหลกอย่าแหลกเพื่อนอย่าแหลก ขออย่างเดียวเลยอย่าแหลกเฮ้ย ว่าพลเอาต่อยพี่พลต่อยพี่ป้าต่อยพี่ป้าพลเลย ต่อย เออ เออเออต่อยกับพลก่อนนะครับ นี่คนดูเหมือนกัน แป๊บโอเคสุดเพื่อนโอ้ยนมนวมโคตรเจ๋งว่านวมโกงปะเนี่ย หนึ่งสอง สอง ตั้ง หนึ่งหนึ่งสอง มาเดมาเด มาเดพ่นมาเด แม่ หนึ่ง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 พอพอหนึ่งเลยหนึ่งเลย หนึ่ง มาเด้นี่เข้ามาเด้นี่เข้ามาเด้พ้นเร็วเข้ามาเด้ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง สองอีกทีสองอีกสักที สวยเพื่อนสวย โอ้จิวจิวปนจิวจิวปนจิวจิว ต่อยปนแน่วันนี้กูต่อยปนแน่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สอง สอง พลังงานจะหมด กดโล่เดผมเอ้าจิ๊บกูปิ้งกันละ กดโล่ไม่ออก หนึ่ง หนึ่ง กดโล่ เบื่อความปิงจริงวะ มาเด็มาเด็ มาเด็ปะมาเด็มาเด็ไม่ไม่ตั้งการแล้วไม่ตั้งการโชว์แล้ว หนึ่งโอ้ยโดนโดนโดน หนึ่ง แอดไม่นะไปไม่ถึง โอ้ย มวยคู่นี้มัน มันอ่อนทั้งคู่เลย ต่อยได้เอากูต่อยได้กูต่อยแบบโอ้โหแม่งแหลกแม่งแหลกว่ะเบื่อความแหลกเหมือนกันทำไมกูสู้คนดูแล้วกูแหลกเนี่ย โอ้โกงอ่ะพลโกงว่ะ หนึ่ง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 ต่อย ต่อยอีกทีต่อยอีกที พลังงานหมดเลย พลังงานหมดแล้วเว้ยพลพลังหมดแล้วเว้ย ก่อแตก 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 ตั้งโล่ตั้งโล่อย่าแหลกอย่าแหลก หนึ่ง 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 โอเค ทำไมเข้ามามันก็สู้ผมไม่ได้หรอวะ มาดิ แม่งอย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลกแหลกชิป พ้นจะตายพ้นจะตาย เออ พ้นพ้นมาดิพ้น เก่งเดี๋ยวนี้เปล่าเก่งเดี๋ยวนี้เปล่าพ้นเลย เก่ง แหลกแหลกแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแสดงว่าแหลก กูต่อยไปตั้งนานแล้วมันบัตรบัญชาครับ โอ้ย ยังไม่ได้ไม่ได้บัตรบัญชาต่อยต่อยลมโชว์ต่อยลมโชว์ ผลไม่ ไม่กล้าสู้กูหรอกพลฮะ ฮะ หลบอยู่แล้วแหละมา หลบอยู่แล้วเราหลบอยู่โอ้ยกูโดนกูโดนกูโดนสวนกูโดนสวน โดน หลบ หลบอยู่แล้วฮะ หลบอยู่โอ้ยกูโดนสวนกูโดนสวน หลบอยู่แล้วฮะ เอาดิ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  เอาดิ เอาดิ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  เอาดิพลเอาดิพล โอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน สวยสวย ลบเหรอลบเหรอ โอ้พลังงานหมด อย่าหนีดิอย่าหนีดิ หนีไปวะหนีไปวะหนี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 เองเหรอ หนีเองเหรอหนีเองเหรอแม่เองแต่หนีเองแต่หนีเองอ่ะ เด้ โอ้ปนมาเพื่อแค่หนีว่ะปน จิบมาแล้วกู ผมผมเปิด stream อยู่ดีว่า เอาดิเอาดิปนเอาดิ เอาดิปน เอาดิปนมาจิบจิบก็ปิด หนึ่งหนึ่งไปกูโดนกูโดนกูโดนตั้งการก่อน โอ้แม่งเอ้ยโดนได้ไงวะ โดน แม่งเอ้ยจะจะมาจะสวนประเดเรียบร้อยกูล่วงอะไรงานนี้อือลาวเลยลาวเลยเลือดเท่ากันเฉย เลือดไม่ลด เลย เยี่ยมว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณอาร์ตครับทักทายครับ ปนมีตีนะปนกลัวเป้ากลัวตีพี่ป้าปน เอากูวะ อัดเข้ามุมอัดเข้ามุม อัดเข้ามุม อัดเข้ามุม
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้ไม่ไงหลบได้ไงวะ หลบ แตกแล้วเมื่อกี้ หนึ่งหนึ่งสอง สอง อีกทีโอเค มันก่อกูแตกได้ไงวะที่กูอุตส่าห์ โลกก่อไปแล้วอะ โอ้ว่าเอา เอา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 พลังงานหมดแล้วครับพลังงานหมดแล้วครับ อ้าววะ พลังงานหมดแล้วครับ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 อือห้าวอ่ะโอ้จิ๊บจิ๊บกูห้าวกัน มา เอาต่อยดิ เน็ตพัง เน็ตพัง เบื่อเน็ตชิป เข้ามาเข้ามาพลเข้ามา อย่าต่อยเข้ามาดิพลพลมาดิพล พลมาดิ พลมาดิ พล เพื่อน ต่อยตีต่อยตี กาพ้นแตกแล้วกาพ้นเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยมาหนักถอยมาหนักถอยมาหนักเฮ้ยกี่จะหนีกี่จะหนีเราวะ กดโลก กี่ มาดิวะมาดิวะมาดิมาดิครับโดนโดนโดนอะไรเนี่ยงง งงงง นิดเดียว เอาดิเอาดิ เอากาไม่แตกได้ไงวะ กาแตกดิครับกาแตกดิครับ ตอนเข้ามุมตอนเข้ามุมสวยเพื่อน ตอนเข้ามุม แตก แตกดิวะไม่เงยหลบได้ไงวะ รวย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  แตก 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 โอ้โอ้ เออล่วงไปสิพลล่วงไปสิพล อืม แตก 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 ไม่แตกได้ไงวะ การบึกโง่เอ้ยบ้าเอ้ยการรอดได้ไงวะเนี่ย โอ้ยใจเย็นๆแน่เสียตีไปแล้วดิครับเรา น่า น่า แตก แตกมาซะ เดี๋ยว อย่าพังอย่าพัง แตก แตก อืม เฮ้ยหลบได้ไงวะ เออเออเอาดิพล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 มาดิพล มาดิ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ เขา โดนได้ไงวะโดนได้ไงวะ โอ้โห แม่งเอ้ยแหลกแหลกแหลก
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เออ เหยียบเท้าแล้วโมงกระบาลเข้าหัวต่อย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 
เลยถูกมาชิบะรัวหมัดใส่ไม่ยั้งเลยครับ เฮ้ยยา
บัตรฟิกเกอร์แงบแงบแงบอีกที สวยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น แหม่ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับอย่ามั่วอย่ามั่วอย่าอย่าหิวโพนอย่าหิว อย่า อย่า อย่าหิว อย่าหิวอย่าหิวโพนอย่าหิวอย่าหิว อย่า อย่า อย่าหิวอย่าหิวโพนอย่าหิวหิว ละลายโลละแม่งเลยนิดเดียว โลจะแตกแล้ว เฮ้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  ต่อยพลมันจังเลยเฮ้เฮ้เฮ้ต่อยพลแม่งมันจังเลยเฮ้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 ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า เออ พลต่อยพลต่อยอ่ะ อืม อืม พลเลย
เอาล่ะครับผมก็ขอขอบคุณคนดูทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงตอนนี้นะครับผมส่วนใครที่ชอบนะฮะสามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆคนนี้ ได้นะครับผมวันนี้ก็เช่นเคยนะครับเจอกันใหม่เมื่อเกิดต้องการครับ
อ๋อโอเคโอเคผมเป็นนักพากย์ก็ได้ครับ แหมให้พลกับยาชิต่อยกันครับตอนนี้ เอ้า โอ้ไม่ทันต่อยครับแม่พลถึงกับสลบไปแล้วครับจังหวะนี้ฮะแม่มันไวเหลือเกินครับไม่ถึงหนึ่งนาที